สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัแฟนๆมิตรรักชาว
บเพื่อน
Autodeft ทุกท่านครับ
ใช่แล้วครับเพื่อนเพื่อนชาว Autodeft ครับ
ครับผม
ครับผมบอล Autodeft ครับ
ผมนายเตอร์ Autodeft ครับ
แหมก็เป็นโอกาสพิเศษครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาอยู่กับของพิเศษพิเศษนะ
ครับ ใช่ครับ
Autodeft เรามาก็เปิดมาหลายปีแล้วแต่นี่เป็นวาระที่พิเศษมากๆเลยเต้ยรู้เปล่าอะไรคือพิเศษ
ใช่ ใช่ฮะ พิเศษเหรอ
เออ
สองคันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่าใช่แล้ว
อืมสองคันนี้แหละ
เอ๊ะทำไมเราต้องเอา Toyota Fortuner มาสองคัน
นั่นสิ
เออทำไมอ่ะ
มันหน้าตาก็เหมือนกันแต่ต่างที่คนละสีน่ะ
อ่าขาวดำ
อืม
อ่าแล้วนอกจากคันนี้คันนี้ยังมีชุดแต่งด้วย
เอาชุดแต่งเอาโอ้เอ้ยแห้ม
อ้าวเฮ ยแสดงว่าข้างในเขาต้องไม่ธรรมดา
อืม ก็เหมือนกันแหละ
แหม
ดูแล้วสองคันน่ะ
ไม่ใช่เลยเต้ยจริงๆแล้ววันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าเรานะครับมาทำเทปพิเศษนะครับเกี่ยวกับการแต่งรถนะครับโดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการขับขี่เรื่องช่วงล่างขับรถแล้วรู้สึกไม่มั่นใจหรือรถที่ใช้อยู่รู้สึกว่ามันจะไม่คนามือ
ครับ ใช่ หรือว่าเป็นส่วนโค้งกับตัวรถนี่แหละ
อ่าใช่ครับวันนี้นะเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะจาก
ใช่ครับ
Koni Thailand นะ
ครับ
ครับให้รถนะครับเรามาทดสอบช่วงล่าง Koni
อือฮึ
หรือโช๊คอัพ Koni นั่นเอง
ครับ
Koni นะครับเป็นโช้คจากเนเธอร์แลนด์นะเต้ย
ครับ อ๋อไทยแลนด์
อ่าแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโช้คเก่าแก่มากเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะ
อืม ไม่ไอเราคิดว่าเป็นโช้คจากทางฝั่งเอเชียน่ะ
ไม่ใช่เป็นโช้คจากเนเธอร์แลนด์นะครับ
อ๋อยุโรปนี่เองอ่ะ
อ่าโช้คจากยุโรปแล้วที่สำคัญคือเขาอยู่มานานแล้วอยู่มาเป็นหลายร้อยปีแล้วด้วย
อ่า อืม อืมฮึอืมฮึ
เออใช้คำว่าหลายหลายร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่
ครับ
Koni ผลิตพัฒนามาเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพและวันนี้นะครับสำหรับใครผู้ใช้
ครับ
Toyota Fortuner ที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างอ่ะโอเคละแต่เราอยากมั่นใจกว่านี้อีก
ของ ใช่หรือคิดว่าแบบช่วงล่างเดิมมันดูแบบว่าโอเค
นะ เรา
มันก็ดีอยู่แล้วแต่อยากให้ดีขึ้นกว่านี้อีกอ่ะอ่ะ
อืม ใช่ใช่อยากดียิ่งขึ้น
ใช่
วันนี้ครับผมและนายเต้ยครับจะเอาเจ้าสองคันนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน
ครับผม
คันนี้
คันนี้ก็คือคัน standard เดิมๆทั้งเป๊ะๆเลยครับ
เดิมๆ ทุกอย่างนะครับ
ใช่ฮะ
ส่วนคันนู้น
ก็คือคันที่ติดตั้ง Koni เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่า
นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโช๊คอัพ Koni จะทำให้รถเปลี่ยนไปมากแค่ไหนครับ
ครับ ติดตามได้เลยครับ
เอาละเต้ย
อือฮึ
เมื่อกี้อยากพิสูจน์ใช่ไหมคราวนี้เราต้องดูก่อนใช่ไหมว่ารถระหว่างที่เป็นรถ
ใช่อยากอยากจริง อืม
standard จากโรงงานกับรถที่แต่ง Koni มาแล้วมันมีอะไรแตกต่างบ้าง
อืม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราขับ standard มาแล้วเนี่ย
อืม
อีก feel หนึ่งแต่พอมันเป็น
อืม
Koni เนี่ยอีก feel หนึ่งอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ได้ได้ได้
เต้ยหลังจากเราเสียน้ำเสียแรงมายาวนานก็
อืม เสียเสียเหงื่อหน่อยอะนะอ่า
อ่าเสียเหงื่อนะเราก็มาพบแล้วกับช่วงล่าง Toyota Fortuner นะ
อืม
นี่คือช่วงล่างปีกนกอิสระสองชั้นนะครับธรรมดาทั่วไปนะครับ
อืมครับ ครับ
อย่างคันนี้ก็คือเป็น standard จากโรงงานก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะเต้ยปกติเวลาเราขับรถนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแรงกระแทกจากจากถนนเนี่ย
อ่า อ่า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  อืม
จะเข้าอยู่สู่สองตัวหลักก็คือ
อืม
เขาจะกระแทกมาจากตัวปีกนกใช่ไหมแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะขึ้นมาหาโช้คกับสปริง
อื
แต่ Koni ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือโช้คตัวนี้ตัวเดียว
ม อ๋อตอนแรกคิดในใจว่าเอ้ยจะต้องเปลี่ยนทั้งทั้งชุดเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทั้งโช้คทั้งสปริงเลยพวกเนี้ย
ไม่ นี่ Koni เขาเปลี่ยนแค่โช้คตัวเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูเลย
อ๋อตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอเค
ว่าสมรรถนะของมันจะแตกต่างจากเดิมเพียงใด
อ่าได้ครับต้องติดตามชมดูครับ โอ้โหทำไมเหงื่อมันโชกขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้นายเต้ยครับเราถอดล้อสองล้อนะครับเมื่อกี้คันเมื่อกี้ไปแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นรถนะครับ Toyota Fortuner ที่ติดตั้งโช๊คอัพ
อ๋อ
Koni มาแล้วนะ
ครับ
จริงๆผมอยากจะบอกว่าเป็นรถเจ้าของ Koni นะครับซึ่งเราแอบแอบนำมาถ่ายรายการนั่นเองนะครับ อาเต้ยดูเลยความแตกต่างสิ่งที่
หืม
แตกต่างสำหรับโช๊คอัพ Koni นะครับกับ รุ่นปกติก็คือมีอย่างเดียวเลยจะเห็นเลยแดงๆเห็นไหมื
อ ม
นี่คือโช๊คอัพ Koni นะครับสำหรับ
อ่า ตอนแรกตอนแรกแต่ในใจก็คิดว่านะเอ้ยมันจะเปลี่ยนมันนอกจากเปลี่ยนโช้คก็ต้องเปลี่ยนช่วงล่างอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะ
Toyota Fortuner อ่าไม่เพราะว่าโช๊คอัพ
อ่า
Koni เขาบอกว่าแค่เปลี่ยนโช้คนะชุดเดียวก็คือด้านหน้าและด้านหลังสี่ต้นนะ
อ๋อสี่ต้นสี่ต้นอ่า
อ่า รถเปลี่ยนไปเลยเขาบอกมาอย่างนี้นะครับเอาเรามาดูเลยนะมีแต่โช้คที่เปลี่ยนนะ
อ่า อ
สปริงเหมือนืเดิมนะครับรายละเอียดต่างๆของช่วงล่างเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปในรถคันนี้เนี่ยมีเพียงแค่โช๊คอัพ
ม อืม ครับ
Koni อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์สมรรถนะกันดีกว่า
อืม ใช่ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูครับเชิญชมเลยครับ
เอาแล้วเต้ย
ครับว่าไงครับ
มาถึงแล้วที่นี่เลยอยากพามานานแล้ว
อืมที่ไหนเนี่ยแบบดูมันรู้สึกกว้าง
แล้ว เรามาลงอ่างเก็บน้ำบางพระครับ
อ๋อบางพระ
อ่าเป็นไงครับโชค
อ่า อือหือตั้งตั้งแต่แรกๆนะตั้งแต่แรกๆออกจากกรุงมานี่แบบอือหือเจอหนอนขวางถนนมานี่แบบนุ่มนวลอย่างนี้เลยแหละอ่า
Koni มา ยังไง อ๋อแล้วเข้าโค้งเป็นไง
เข้าโค้งอยู่ดีดีขึ้นดีขึ้นกว่ารุ่นนี้เยอะอะรุ่นที่ใช้อยู่อะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นคำตอบหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับผมเองก็ได้ลองมาก่อนนะเต้ยนะก็ต้องบอกเลยว่าโช๊คอัพ
อืม
Koni เนี่ยค่อนข้างจะซับแรงสะเทือนได้ดีแล้วที่สำคัญเลยเนี่ย
อืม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 
นะก็ให้ความมั่นใจเวลาเข้าโค้งหรือใช้ความเร็วสำหรับเพื่อนๆที่มักจะใช้ความเร็วแล้วก็รวมถึงใครที่เป็นคนนั่งนะบอกเลยว่าแบบ
ครับ อ่า
นั่งแล้วจะประทับใจแล้วไม่คิดว่าเอ้ย Toyota Fortuner แค่เปลี่ยนโช้คแล้วจะดีขนาดนี้เลยเหรอ
คือมันเด่นตรงที่ว่าเรื่องของการเข้าโค้งครับแบบว่าประมาณสักร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบเนี่ยถือว่าเข้าโค้งอย่างมั่นใจมากอะครับจริงๆครับผม
อืมนะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เราก็เคยทดสอบ Fortuner มาแล้วซึ่งมันก็ทำได้ดีแหละแต่ว่าอันคันนี้มั่นใจยิ่งขึ้นไม่ได้บอกว่าของเดิมไม่ดีคือดีแต่อันอันนี้มันดีได้มากกว่านี้
ใช่ ใช่ อัปเกรดให้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะอ่า
อ่าอัปเดตให้ดีขึ้น
ครับ
นะครับเอาละ
ครับ
หลังจากทดสอบกันมาพอสมควรแล้วนะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสรุปนิดนึง เต้ยคิดว่าเราควรเปลี่ยนโช้คไหมครับ
ถ้าคิดว่ามันถ้าคิดว่ามันอยากให้ดีดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยสมควรต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
อืม ครับจริงๆแล้วเนี่ยโช้คเนี่ยนะมีหน้าที่ในการซับแรงสะเทือนนะครับจากพื้นถนนนะครับคือสปริงเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ
ครับ ครับผม
เอ่อยืดและยุบนะครับเพื่อไม่ให้รถื
อ ม
เอ่อแบบมีการกระเด้งกระดอนมากไปส่วนโช้คเนี่ยจะจำกัดการเด้งของสปริง
อืม อ่าฮะ
เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโช้คที่ดีนะครับก็หมายถึงการซับแรงสะเทือนที่ดีหมายถึงการทำให้รถอยู่ติดถนนมากขึ้น
ครับ อ่าฮะ อืม
เวลาเด้งกระดอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโช้คที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะสำหรับใครที่ชอบขับรถรักการขับรถอะไรก็ตามนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้แดดร่มลมตกแล้วเต้ย
อืมเย็นๆแล้วตอนนี้สบายๆนะ
แหมขับกันมาตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับก็เป็นว่าขับมากันพอสมควรแล้วเนาะถ้าใครสนใจนะครับ
ครับ
โช้ค Koni สำหรับ Toyota Fortuner หรือรุ่นอื่นๆนะครับ
อ่าครับ
ก็เข้าไปดูได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ Koni Thailand ดอท คอม นะครับหรือถ้าใครชอบใช้โซเชียลแหมเดี๋ยวนี้คนชอบใช้โซเชียลนะก็ add ไปดูครับที่ Koni Thailand
ครับ
นะครับไม่มี
ครับ
ดอท คอม นะครับ Koni Thailand
ใช่ครับ
นะครับก็ไปดูกันว่าเออโช้ค Koni มีกี่รุ่นมีของรุ่นเราไหมถ้าสนใจแต่ที่บอกเลยว่าช่วงนี้สำหรับ
ครับ ครับ
Toyota Fortuner นี่เขามีราคาพิเศษ
ครับผม
บอกนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับผมและเต้ยนะวันนี้ก็บอกเลยว่าประทับใจมาก
อ่า ครับ
ครับกับโช๊คอัพ Koni
ครับ
อ่ะ
ก็ยังไงก็ส่งท้ายก็ขอขอบคุณมากสำหรับ Koni Thailand ที่เอื้อเฟื้อ Shock Up มาให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับใช่ครับก็ยังไงเดี๋ยวไว้ติดตามกันเทปหน้าว่าเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะครับ
ใช่ครับ
มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์และของแต่งกันอีกเอาละวันนี้ลากันเลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ